สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมา คั่วพริกค่ะ มาบ้านนอกทีนึงต้องมาคั่วพริกเอาไว้กินค่ะ คั่วข้างนอกคั่วข้างในไม่ได้ค่ะมันฉุน เราจะคั่วประมาณ3ถุงถุงละ100 กรัมก็ประมาณ3 ขีดค่ะ ยี่ห้อเนี่ยดีมากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบกินเผ็ดมากๆแล้วอยู่ที่ เมืองนอกอย่างเงี้ยค่ะไม่รู้ว่าจะซื้อยี่ห้ออะไรดีซื้อยี่ห้อนี้นะคะไล่ทิพย์ เผ็ดมาก อย่างแรกเราก็ ต้องตัดตากแดดก่อนค่ะ ก่อนที่จะนำไปคั่ว มันจะได้อยู่นานๆมันจะได้ไม่เป็นรา วันนี้ก็มีแดดเมื่อวานฝนตกกับหิมะตกวันนี้มีแดด แต่ลมแรง เราต้อง ตัดตากแดดเขาสักหน่อยอึ๊บ เดินไปเอาถุงมือมาใส่ มันแสบมือค่ะ พริกมันเผ็ดมันร้อนมือ มารอบนี้จะคั่วสักประมาณ300 กรัมก็พอ เพราะว่าไม่ได้กลับเมืองไทยเลย เดี๋ยวเราจะเอาเมล็ดโรยไปข้างๆมันจะขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ พรุ่งนี้ก็จะกลับแล้วค่ะ มา10 วันไม่มีแดดเลยสักวันหิมะยังตกเลยวันนี้แดดดีต้องรีบทำ เดี๋ยวเราพึ่งแดดไว้ประมาณ 10-20 นาทีเดี๋ยวเราจะมาคั่วกันค่ะ เราก็เลือก คั่วทิ้งไป แล้วหน้ามันแสบนะ ตากพริกไปด้วยนั่งตากแดดไปด้วยค่ะ อุ่นดี วันนี้ก็ติดลบ เอ้ยไม่ได้ติดลบวันนี้ประมาณ5 องศาค่ะ ไม่ได้ติดลบอากาศดี มีแดด ดีแดดดีแดดสองหน้าเลย ให้มันไหม้หน้าให้มันดำไปเลยค่ะ ไปค่ะตากได้ประมาณ20 นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะเอาพริกไปคั่ว ใส่ถุงมือด้วยมันร้อนมือค่ะ มันเผ็ดมันแสบ กว่ามันจะหายแสบมือก็นานถ้าไม่ใส่ถุงมือ ไปเปิดเตาแก๊สกัน ไปเรียกคนเปิดเตาแก๊สมาช่วยก่อนเปิดไม่เป็น เราน่าจะไปไหนไกลนะเดี๋ยวหาไม่เจอนะ รถสวนไปสวนมาเขาไม่เห็นหมาตัวน้อยนะเขาชนเรานะ ถูกไหม เบ็ดคั่วพริกก่อนเล่นอยู่แถวนี้ คั่วพริกแป๊บหนึ่ง ใส่ทีละน้อยๆค่อยๆคั่วก่อนค่ะ ถ้าทำในบ้านก็ต้องว่าเราเป็นฆาตกรแน่ เราต้องใส่เกลือด้วยค่ะ ถ้าเป็นที่เมืองไทยเราจะใส่ดีเกลือ อันนี้ไม่มีเราก็ใส่เกลือป่นไป ไล่ความชื้นมาหน่อย ใช่ว่ามันจะไม่เป็นรานะคะ มันก็เป็นนะเนี่ย เจอเม็ด อุ้ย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 กระเด็นเข้าไปเม็ดนึงนี่จามกันทั้งหมู่บ้านเลย ไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ต้องเกรงใจเลยค่ะ ว่าหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านไกลกันมากเลยค่ะ เพราะมันอยู่ในป่า รับรอง เขาไม่ฉุนหรอกต้มปลาร้าสัก10 ไหก็ยังไม่เหม็นเลยค่ะ เพราะมันแต่ละบ้านมันไกลกัน เราก็จะไม่คั่วแล้วค่ะ เราอบไปเลยไม่ไหวฉุน หนาวไม่หนาวพูดควันยังออกปากเลยค่ะ อบไว้ก่อนแล้วค่อยไปคนใหม่ ดูชิ้นเหลืองยังใกล้จะได้แล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้มันอีกด้านหนึ่งมันดำๆอีกหน่อยอุ้ยได้แล้วอึ๊บรอกระทะต่อไป เสร็จแล้วค่ะกระทะแรกเดี๋ยวรอกระทะต่อไป ใช้เวลานานหน่อยอากาศมันเย็นแล้วลมมันก็แรงด้วยค่ะ เหนื่อยแล้วค่ะพักเบรก ปิ้งฮอทดอกกินก่อน พริกยังไม่เสร็จเลย โอ้ย มันจะระเบิดใส่หน้าเดี๋ยวปิดอบไว้กัน น่ากินเชียร์ เราก็มาคั่วพริกของเราต่อ ที่เดินไปจัดการนางโรน่ามาค่ะ หายแชบหายฉอย แล้วก็เปิดไฟอ่อนๆค่ะ อึ๊บ หรี่ไฟหน่อย แล้วก็อบไล่ความชื้นซะหน่อย แล้วค่อยมากลับมัน เสร็จแล้ว ไม่จำเป็นคั่วตลอดเวลาแล้วค่ะ ปิดไว้อย่างเงี้ยแหละ อบให้มันแห้ง ให้มันไล่ความชื้นออกไปหมด แต่เราก็มาเปิดแล้วก็คนคนพลิกๆ ไม่ไหวแล้วค่ะ เอาแค่นี้พอ แสบจมูกไปหมดละ เดี๋ยวตากแดดเอาไว้ สักชั่วโมง2 ชั่วโมงยังมีแดดอยู่ค่ะ เดี๋ยวค่อยมาตำ ตอนตำนี่แหละจะแสบอีก อันนี้ที่เหลือเดี๋ยวเอาเก็บกลับบ้าน ไม่ไหว ร้อนจมูกไปหมด แดดไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาตำ ไปละ เข้าบ้านแล้วไม่ไหวแล้ว เนี่ยค่ะพริกที่คั่วแล้วก็ตากแดดเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปตำ ที่จริงมันมีเยอะกว่านี้แต่คั่วไม่ไหวแล้วค่ะ มันฉุนแสบจมูก อันนี้ตากแดดไว้ประมาณ3 ชั่วโมงแล้วค่ะ ต้องตำแล้ว อากาศมันเริ่มเย็นแล้วค่ะ แล้วลมมันก็มีด้วย ไปเอาครกมาก่อน ทีนี้แสบมือน่าดูเลย อันนี้พอแล้วเก็บ เลอะไปหมดเลยอ่ะ คั่วไม่ไหวแล้วค่ะ อันนี้ก็เก็บ จะแสบตรงตำเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราจะเอาเม็ดไปหว่านตรงนั้นค่ะ เผื่อมันจะขึ้น เจ้าของบ้านถามมาต้นอะไรเต็มไปหมด ลมเริ่มมาแล้ว ต้องอยู่เหนือลมหน่อย หนาว พิษเพิดกระจุยกระจายหมด ลำบากเหลือเกินค่ะกว่าจะได้ที่ลงตัว เพราะมันอยู่เหนือลม จะใช้เครื่องปั่นก็ใช้ไม่ได้ค่ะว่าโลน่าอยู่ในบ้าน โลน่าจะฉุน กลัวเขาแสบจมูก กลัวแต่หมาแสบจมูกอะไม่กลัวคนแสบหรอกสงสารหมาโลน่าเป็นหมาตัวเล็กสงสารมัน มีปัญหาคือเรานี่แหละ มีลมแล้วเรานี่แหละจะแสบเอง จะใส่ถุงมือแล้ว กว่าจะได้พริกป่นนี่ลำบากเหลือเกิน แม่ที่เขาทำให้เรากินเขาก็คงแสบอะค่ะ แต่เขาก็อดทนกว่าเรา หอมแหละ เวลาตากแดดแล้วมันจะตำง่าย มันไม่เหนียวค่ะ ถ้ามาคั่วแล้วตำเลยมันเหนียว ตำยาก หาที่ตำลำบากเหลือเกิน ไม่รู้จะไปตำที่ไหน จะไปตำตรงลานตรงนั้นก็กลัวโลน่าไปเดินแล้วเขาก็จะแสบ ยากกับหมานี่แหละค่ะ สงสารโลน่ากลัวมันแสบพริก ขนาดเรายังแสบเลย ออกมาตำไกลๆบ้านหาที่นั่งลำบากหน่อย เนี่ยค่ะที่ทำทั้งวัน ก็ได้3ถุงพริกป่น1ถุง 2ถุงแล้วค่ะ เอาไว้ทำพริกเผาถุงหนึ่งแล้วก็พริกป่นถุงหนึ่งอันนี้ไม่ไหวแล้วขี้เกียจแสบจมูกโลน่ามานี่ก่อนโลน่ามาสวัสดีทุกคนก่อนเร็วๆเร็วๆอึ๊บ วันนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่เข้ามารับชม บ๊ายบาย เดี๋ยวน่าสวัสดีทุกคนก่อนเดี๋ยว สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามาดูพวกเรา สวัสดีค่ะ อึ๊บ โดน่าสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ นึกว่าสวัสดีคนไม่ค่อยเป็นหรอกค่ะหญิง บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ